สวัสดีครับ หลังจากฝนตกนะครับ หลังจากฝนตก ผมก็เลยออกมาว่าสิมาหว่านปุ๋ยเนาะครับนี่เนาะครับ น้ำเต็มเลยครับ หาอย่างเบิ่งก่อนครับ อันนี้แปลงหญ้าแพงโกลาเขาได้ครับแปลงที่ว่าไร่หนึ่งอันที่ที่ปล่อยแทะเล็มนะครับ เต็มแล้วครับ อันนี้ไฮนาครับเขาครับนี่เขา เต็ม งัวก็ล่อออกไปบ้านนะครับล่อปล่อยเขาคอกนะครับ ตอนนี้นี่ชนิดที่ว่า น้ำไหลครับเต็มเลยเนาะครับ ผมพายางเบิ่ง ครับ ผมเอาปุ๋ยมาแล้วผมสิมาหว่านปุ๋ยต่อนะครับ พามาเบิ่งหม่อง แปลงหญ้าเขาครับ เห็นนะครับ เต็มแล้วนะครับนี่ ตัดไปเมื่อก้อนนี่นะครับเต็ม นาสิมีทุกแปลงครับน้ำมีทุกแปลงนะครับ เต็มทุกแปลงนะครับ เพิ่งตกไปเมื่อกี้นี่เนาะครับเลยพามาสำรวจ เห็นนะครับ งัวกับบ่ค่อยเขาห่มบันได เพิ่ง หมองงัวอยู่นะครับ หลังฝนตกเนาะ คุณครับ น้ำ ผมมาถ่ายมุมบ่เป็นมุมปกติที่ผมถ่ายนะครับคนละมุมนะครับ แต่ว่าในแปลงเดียวกันนะพื้นที่เดียวกันนี่นะครับ เบื้องน้ำครับ แล้วครับกระเช แปลงนี้ว่านปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ว่านอีก พาเบิ่งบรรยากาศฝนตกนะครับ เบิ่งแปลง มีน้ำสู่แปลงนะครับ มีน้ำทุกแปลงแถวพายางเบิ่งนะ ฝนตกแห้งนะครับ เบิ่งนะครับ นี่แหละครับหมองเลี้ยงผมอะ มืออื่นจะเป็นยังไงบุนี่มือนี้หัวตะตกเศร้านะครับ ห้ามหัวตะตกเศร้าเด่นฝนหัวตะตกเศร้า งัวหน่อยงัวใหญ่ เปียกเบิดเนาะครับ ลูกพระฝนตกแห้งนะครับ ตัวเปียกกับเปียกตัวว่าเปียกกับว่าเปียกนะครับเพราะว่ามัน มีหมองหลบอยู่บางน้ำครับ เป็นปกติเป็นประจำนะครับ อันฝนตกแห้งก็ประมาณนี้นะครับ น้ำนะครับ หาแพงกุลาของเขาครับ มีน้ำกับสุแปลงแล้วผมก็จะเดียวเนี่ยครับเอาปุ๋ยมาหว่าน พอดีครับนี่ก็เลยถ่ายคลิปซะก่อนครับ หว่านเนี่ยทำได้เอาซ้ำนั่นก่อนมืออื่นก็ค่อยมาหว่านต่อนะครับ มีเด็บเด็บว่านเกือบทุกแปลงเด็บว่านเกือบทั่วแปลงนะครับ เด็บว่านเกือบทุกแปลง เฝ้ามาหว่านครับเบิ่งน้ำ น้ำไหลครับเลย ตอนนี้ก็สี่โมงแลงนะครับ หลังฝนตกไหม ผมไม่รู้ว่ากล้องสิชัดบ่นะครับเพราะว่ามันครึ้ม งัวก็ล่อนะครับล่อเขาคอกบ่ลงน้ำเลยครับล่อเขาคอก เปียกเบิดน้ำกระท่วม บ่ได้ยางเขาไปทายแปลงปลูกไม้ให้เบิ่งเนาะครับอู้อยู่ส่วนทางพุ่น แปลงปลูกไม้เนี่ยก็ น่าสิมีเต็มคือกันล่ะครับเพราะว่าเพิ่งสูบไปใส่อาทิตย์เมื่อกี้นี่ ไปอย่างสำรวจแปลงกันครับ จะได้มาหว่านปุ๋ย ปล่อยงัวเขานี่ วัชพืชเนาะครับอันนี้เป็นหญ้าคิ้วๆนะครับต้องลกออกด้วยครับผม ขออนุญาตลกออกนี่ ต้นรักนะครับ ต้นรักหน่อย นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นรักคันได้เกิดแล้วเนี่ย โอ้ขายตายยากครับแต่ว่าคันนี้น้อยอยู่นี่ ถอนง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับผมยางพาลงมาแปลงเลยนะ ที่ยางยางพาลงมาแปลงนี่คือมาเอาถุงขยะยาออกนะครับ เนี่ยครับน้ำ พอดีกับสิมาวานปุ๋ย พายางทั่วเบิ่งก่อน ว่าเป็นยังไงนะ งัวกะ ล้อสิเขาคอกนะครับ ถึงงัวกัน เป็นยังไงงัวเฮา บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ งัวหน่อยก็บ่เคยเห็นน้ำเนาะครับ ตัวเปียกหมดแล้วไปขอมาหน้าวายาไข่นะครับ ตอนฝนตกมันอยู่ในขอกเฟี้ยงนะครับอยู่ในขอกเฟี้ยงอยู่แต่ว่ากาฝนมันตกแห้งครับกิลีครับมันสาด อยู่ใส่กับบ่อนี่อยู่ในขอกอะเปียกครับ นี่นะครับ บรรยากาศพื้นที่สามไร่น้ำท่วมเกือบ สองไร่ ฟังคุณกระท่วมนะ ที่มีเหลืออยู่ไร่หนึ่งประมาณไร่หนึ่งนี่นะครับง้อแม่ขึ้นเนาะครับ โอ้โหยางน้ำกลนอยู่สงสัยจะได้เสื่องแล้วล่ะครับ ตีนเย็นไว้แล้วครับแช่น้ำโดนละ รอนะครับ ถึงน้อยก็จะปล่อยเขาคอกแล้วล่ะครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับ อ่านู่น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 แม่นี่กระทองแล้ว อันนี้สิบห้าเดือน โอ้งัวหน่อยเป็นมวนไปเลยนะครับ งัวหน่อยเหรียญน้ำนะครับ ครับผมมีสินค้าตัวหนึ่งนะครับของผมครับขุบครับ ขุมใส่งัว หาเดือนฮอดสิบสองเดือนนะครับ ผมเฮ็ดเองนะครับ ตอนนี้ คาดว่าสิขาย แปดร้อยรวมส่งนะครับ ผู้ใดสนใจผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็ลองทักเข้ามาในเพจผมก็ได้นะครับ ผมเฮ็ดตัวอย่างแล้วแล้วครับอันนึง แต่ว่ารอ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ที่ก็รอเบิ่งขั้นตอนการ สิสั่งของก่อนว่าสิสั่งได้ พร้อมมื้อใดเพราะว่าอ่าต้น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 แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าสำหรับ หาเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับแปดร้อยพร้อมส่งนะครับ หรือยังไงก็ลองทักมาถามอีกราคาหนึ่งนะครับ ว่าสิได้อยู่ในราคาเท่าใดเพราะว่า บางทีผมเปิดไว้ก่อนแปดร้อยเนี่ยอาจจะบ่ทันอาจจะบ่ได้เนาะครับ แต่ว่าก็อยู่เรทนี่แหละครับ อาจจะแปดร้อยยี่สิบรวมส่งไปจังซั่นเนาะครับเพราะว่า ผมเบิ่งแล้วผมก็ คันพอเฮ็ดขายได้ผมก็สิเฮ็ดขายนะครับในราคาถูกนะครับ เฮ็ดส่งนะครับราคาส่ง แต่ว่าต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่าสิพร้อมเฮ็ดบ่ เฮ็ดแล้วต้นทุนหลายก็ แปดร้อยหรือว่าเก้าร้อยจังซี่ก็มันก็บ่มันก็บ่เป็นตาเฮ็ดเด้ครับเฮ็ดเก้าร้อยมาขายแปดร้อยจังซี่ก็บ่แม่นเนาะครับ วัสดุ ดีนะครับสแตนเลสอย่างดีหนังครับ ผมก็หาหม่องเย็บหนังอยู่ครับ หาคนที่เย็บหนังให้คันเย็บหนังได้ก็ถือว่าไปได้เนาะครับราคาของเอามาร่วมกัน เบิ่งก่อนว่าสิอยู่ในราคาเท่าใดเนาะครับผมอยากเฮ็ดเรท ส่งบ่เกิน บ่เกินแปดร้อยเนาะครับ ส่งให้ได้ที่จริงเฮ็ดหลายไซส์ก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮ็ด อ่าสามารถเฮ็ดไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็ได้เนาะครับ สามารถเฮ็ดได้เนาะครับแต่ว่าผม ผมว่าบ่เฮ็ดดีกว่า เอาเฮ็ดเฮ็ดงัวน้อยดีกว่าครับบ่เกินปีหนึ่ง สามารถเฮ็ดเฮ็ดได้อยู่นะครับสำหรับผู้ที่อยากได้ก็ลอง ลองสอบถามกันเข้ามาได้เนาะครับสำหรับผู้ที่อยากได้ ได้อิหยังก็เอิ้นเอ่อได้ไซส์ใหญ่ขึ้นเนาะครับไซส์ใหญ่ขึ้น แต่ว่าผมบ่มีแบบไซส์ใหญ่ผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดนะครับผมมีแต่มีแบบ แบบแต่ไซส์ ใส่บ่เกินสิบสองเดือนที่จริงมันก็เกินได้อยู่ดอก งัวบกผูผมใส่ฮอดเกือบสองปีครับค่อยถอดอันผมใส่อยู่ ใส่มาตั้งแต่ตอนแปดเดือน ฮอดสิบแปดเดือนครับฮอดสนเขาครับ ว่าผมใส่ เดี๋ยวครับนี่ก็เสียงฟ้ายังห้องคึมคำคึมคำอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งปุ๋ยเดี๋ยวเขาจะเอามาหว่านนะครับ พยายามให้มันทันน้ำเนาะครับ เดี๋ยวเขาเห็ด ดีแล้วครับบ่ได้สูบน้ำมาใส่ถือว่าดีครับแล้ว นะครับ ปุ๋ยยูเรียเนาะครับโอ้ตอนนี้ก็แพงหลาย บ่รู้ว่าแพงย้อนสาเหตุอิหยังนะครับ อยากได้ใส่สูตรอื่นอยู่ครับยูเรียแพงแล้วก็สิเป็นสิบหกแปดแปดไปให้ท่านครับ สอบละห้าร้อยกว่าบาท เพราะว่ายูเรีย เจ็ดร้อยกว่าบาทครับก็ เขาก็ต้องพยายามลดต้นทุนแน่เนาะนี่นะครับปุ๋ยเขายูเรีย กับบอกนี่ก็จะประมาณสองสามกิโลสามกิโลเกือบสี่กิโลไหมครับ สามกิโล เดี๋ยว ขออนุญาตว่านปุ๋ยก่อนนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ